นี่นะครับผม วันนี้ก็ จำใจต้องมาแบ่งนะครับ เพราะ หาค่าข้าวเลี้ยงรุ่นน้องนะครับผม วันนี้ผมก็จะแบ่งตัวหวายนี้นะครับ ประมาณ น่าจะประมาณ 5 เดือนได้มั้งครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูในประวัติที่ผมทำไว้นะครับ รุ่นนี้นะครับผม ก็น่าจะได้ ประมาณ 5 เดือนนะครับ น่าจะประมาณ 5 เดือน น่าจะได้ 25 เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะได้ 2 2 3 แล้วนะครับนี่ 2 2 2 3 แล้วนะครับ เต็มร่างเต็มหนุ่มเนี่ย 7-8 เดือนเนี่ย ผมว่าน่าจะมี 25 นะครับผม รุ่นนี้ 25 26 นะครับ ก็ผมก็จะขุนหัวอาหารผสมข้าวเปลือกนะครับ ถ้าได้น้ำหนักถึง 24 นะครับ ผมก็จะหยุดให้หัวอาหารเลยนะครับ ก็จะให้ข้าวเปลือกล้วนๆเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะใหญ่เกินนะครับ ส่วนตัวเยียหวายนู้นด้านหลังผมจะเก็บไว้นะครับผมจะเก็บไว้เช็ค ยังไม่ได้แบ่งแล้ว ส่วนตัวหวายข้างหลังนู้นก็จะเก็บไว้เช็ค ยังไม่ได้แบ่งนะครับผม แต่ผมจะแบ่งตัวหวายนี้นะครับ ก็คือ ใครสนใจก็ทักมานะครับผม แบ่งแบบพาราเบาๆแบบ ไม่อยากแบ่งเลยนะครับ แต่ว่า จำเป็นต้องแบ่งนะครับ เดี๋ยวหาค่าข้าว มาเลี้ยงรุ่นน้องนะครับ อีกหลายตัวครับในฝูง อีกเกือบ โห ผมผสมไว้ก็ 30-40 ตัวเลยนะครับผม ก็จะเอาแค่ค่าข้าวมาเลี้ยงรุ่นน้องนะครับ แต่ตามจริงไม่อยากแบ่งนะครับ แต่ผมจะ เก็บไว้เช็ค1ตัว นะครับ ตัวนู้นคนละคอกนะ ตัวนู้นจะเป็นรุ่นพี่กว่า1เดือนนะครับ ที่จริงรุ่นนี้มี3ตัวนะครับเสียดายมาก อีกตัวหนึ่งสีแดง ไม่รู้ว่าไปเจออะไรมานะครับ นิ้วหักนะครับ แต่ว่า น่าจะต่อกันมาแล้วครับ นิ้ว เขาไม่รู้ไปโดนอะไรมาหักมานะครับ แต่นิ้วมันน่าจะต่อแล้ว แต่น่าจะตีไม่ได้เดี๋ยวผมอาจจะได้มาแบ่งทำสายนะครับ คือรุ่นนี้มี3ตัวนะ แต่ตัวสีแดงเนี่ยผมว่า โอ้โห เสียดายมากเลยครับ ก็เลยน่าจะได้แบ่งสีหวาย1ตัว แล้วก็เก็บไว้เช็คเยียหวาย1ตัวนะครับ เนี่ย ตัวสีแดงเนี่ย ผมต้องปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ เพราะว่า นิ้วหักนะครับ ก็เลยเสียเลยครับ น่าจะแบ่งทำสายได้อย่างเดียวนะครับผม ก็โอเคครับผม ใครสนใจก็ทักมานะครับ ของดี พาราเบาๆครับผม